622922จ้ะ622922จ้ะ
เลขหยังจ้า
เลขธูปจ้ะ
น้องริต้ากำลังเปิดน้ำแดงถวายปู่นะครับ พี่น้องใจเย็นๆอดใจรอก็แล้วกันว่าปู่จะว่าจังได
อันนี้ได้จะเลขถูกก่อน
อันเพิ่นบอกว่าเป็น622คือกันละโอ้ยจัดหนักจัดเต็ม
ก็สีหวานจ่วยๆเนาะบัดนี้
หวานตัว
แบบนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
หมุนช้าๆช้า
ที่หนึ่ง
วันที่ 1 กุมภา
กุมภา
ครับ เออ
เอาให้มันครบบาทนี้
เอาลูกเอาจับ
ขณะที่รอปู่นะครับผมเลขธูปนี่คือเลขธูป
โอเค
อ๋อนี่เลขธูป
กำลังเขียนมัน
โอเคครับหน้าจอครับ
ปูว่าท่านบอก
อยากได้น้ำแดงกูอยากได้น้ำแดง
หันมาทางกอยให้ห้าเนี่ย
เอานิ่งๆลงนิ่งๆ
ตอนนี้คิวยาวมากนะคะ
นิ่ง
FC พิมพ์ว่ารอไว้
ๆแคปหน้าจอนี่คือเลขธูปพี่น้อง
ตัวใดก็ให้ห้านั่นน่ะ
622กับ922
โอ้ทั้งใต้นั่นเก้าแม่นบ่
ครับ
เลขเก้าเป็นอัน
เลขเก้าลายมือน้องริต้าแปลเอาก็แล้วกันนะครับ
เลขเก้าโบราณ
นี่เป็นเลขธูป
อืม
ยังเลขปูเนาะลูกเนาะยังเลขปู
รอเลขปู่พี่น้อง
ผู้ใดไปเอาน้ำแดง
ไปแล้ว
เจนุชไปแล้วเป็นบ่
น้องน้องอ่ะได้ไปน้องโอปอไปซื้อ
น้องโอปอไปซื้อ
จ้ะมันน้องโอปอบ่
โอ้โอปอไปซื้อ
เอื้อน
ใช่
คิดว่าต้องเป็นชื่อผู้ตัว
ใช่โอปอ
พ่อยืมลูกซื้อลูก
ซื้อลูกไส้เมื่อเอื้อนตะพอตีบ่
ยังไปทางนู้นลูก
ตั้งบ่อยู่หรือว่า
พ่อแล้วละที่เลข มันเห็นโดนแล้วลูก
คนไป
เอาลงซะเอาว่างไว้หันละลูก
ว่างไว้นี่ลูกว่างกลาง
เดี๋ยวจะได้เขียนอีกอยู่
เอาเลขยา
เขียนของยากับปูบัดนี้
229
เอาอีหลาเว้าให้แน่ได้ตัวใดเว้าเอา
22922จ้ะ
เว้าแห้งๆดู
622922จ้ะ
เลขหยังจ้า
เลขธูปจ้ะ
จ้า
เพิ่นบอกจุดถูกน้ำแน่ติล่ะ
ปูเพิ่นบอกว่าจังไดลูกหล่ะ
ปู่บอกว่า622ดิ
มันสิออกบ่
ปู่ยังบ่บอกแต่ปู่บอกว่า ปู่เบิกก่อนว่า เฮาสิเป็นจังได
เอาบานนี้น้ำแดงมาแล้วพี่น้อง
เฮาสิเป็นจังได
เปิดซอยกันเด้อ
ให้น้องเปิดผู้เดียว
ให้น้องเปิดผู้เดียว
แม่นบ่
ให้น้องเปิด
อีหล่า ปู่ย่าว่าให้อีหล่าเปิดให้ปู่ผู้เดียว
จ้ะ
อืม
ปูมาย่ำอีกบ่ลูก
ย่ำอีกอยู่จ้ะ
ปูอยากได้น้ำแดงจักขวด
10 ขวด
ปาดโอ้พี่น้อง
อ่ะน้ำแดงมาพอดีนะครับ
น้ำแดงปูรอ
เอามาเลยลูก
ขวด
เงินพอไหมแล้วลูก เงินพอไหมพอเอาน้ำแดงมาดูดอดมันมานำบ่
เอาให้น้อง
ดอดดูดมานำบ่ลูก
ดูดอดไม่เอามาเลย
มีบ่ล่ะ อ๋อ
ให้โลดเด้อปู่ย่าดอดบ่มี
กินแบบโบราณเอาเนาะ
จ้า
หันหน้ามาทางพี่ลูกหันหน้าไปทางปูพุ่นตอนเปิด
เอาจ้า
ต้าถวายน้ำแดง10 ขวด
หันหน้าไปทางปู่เลย เปิดต่อหน้าปู่เลย เออ นั่นแหละ
ลูกบ่ได้
อ่ะน้องลิตากำลังเปิดน้ำแดงถวายปู่นะครับ พี่น้องใจเย็นๆอดใจรอก็แล้วกันว่าปู่จะว่าจังใด
อันนี้ได้จะเลขถูกก่อน
คันเพิ่นบอกว่าเป็น622คือกันละโว้ยจัดหนักจัดเต็ม
ก็สีหวานจ่วยๆเถอะเนาะบัดนี้
หวานตัว
แบบนี้
บรรยากาศต่องวดเนาะค่ะน้องลิต้าเนาะค่ะ
กล้องอื่นก็เบาหมดมาหนักอยู่ที่กล้องโอปอพี่น้อง FC มานั่งเต็มเลย
ลืมกดกล้องบัดนี้
เด็กมาหาไอ้พ่อสอในเด้อสอพาโชคก็ได้หน่อย
อ่ะขณะนี้น้องลิตากำลังเปิด
เอากล้องจนหนัก
น้ำแดงถวายปู่ระวังโต๊ะล้มนะ
ว่าสิเอาดีค่ะย่านมันดับ
ระวังน้ำล้ม
มือไปหาปูมือไปเลขเสียกับกล้องลูกปานที่ไว้เนาะของไอ้เบิกทรัพย์ก็ได้
โอนโอน
เบิกทรัพย์หลายผม
กดไลค์กดแชร์เด้อผู้ใดอยากมีโชคมีลาภบาทเนี่ยติดตามน้องลิต้าไว้กับถือว่าบ่ได้พ่อเพิ่นง่ายคือกันเด้เพราะว่าเพิ่นก็ไปน้องแดงก็ไปนอนน้ำผู้นั้นผู้นี้นะ
อุ้ยปูยาอิ่มหนำสำราญแล้วมื้อนี้ล่ะ
โอ้
หรือว่านคุณยายน้องอันลิตาไปออกซี่ประตูนะครับ หลังจากหวยออกแล้ว
อีดาไปยังก่อนเมื่อวาน
ไปออกรถจ้ะ
รถยังลูก
รถสี่ประตู
รถสี่ประตู
สี่ประตูพี่น้อง
ป้าถูก
ปัดปัดปัด
ปูให้บ่ลูกอ่าปูให้
โอ้ว่าเพิ่นหาย
จังได779คักๆเนาะ
ไปออกรถอยู่ไสขอลูก
ออกรถที่อุดรจ้ะ
รถมีจักประตู
สี่ประตูจ้ะ
โอ้สี่ประตู ไปเอารถอยู่อุดรเมื่อวานนี่ป้าผู้ใดออก
ยายจ้ะ
โอ้
ยายบอกให้อีหลาจ้ะ
โอ้ นี่ประตูปิกอัพเลยบ่
โอ้คักคัก
เด็กปูให้
อีหลาฝันว่าอีหลาเป็นหยังก็ลูก
เป็นไพ่หนาจ้ะ
เป็นนายนา
โอ้อีหลาฝันน่ะ
แต่หอดได้นะ
องค์สีไหน
พญานาค
สีแดง
เขียว
นาค
เป็นนาย
หลาก็เห็น องค์สีดำนี่แหละ มาหาอีหลา
เอาองค์สีดำกับมาหาอีหลา
จ้ะ
อีหลาเอื้อนอีหยังก็
อันอีหลาเอิ้นไพ่หนาจ้ะ
พญานาค
พญานาค
เออเราว่าไว้
ยายดับได้ยิ่งเป็นนายนา
ไม่นา
พญานาค
เอาพร้อมและไปลูกพร้อมและไป
หันมาหาปู
หันหน้าไปหาปู่แล้วอธิษฐานขอเลยลูก
เพิ่นเลยบาทนี้เพิ่นได้กินน้ำแดงแล้ว
อีหลาส้นแก้วน้ำปูเนี่ยเป็นหยังลูกนี่ ของอีหลากระแดงคือกันมือนี่
เอาอีหลาขอเลยบัดนี้ลูก
อีหลาขอปูเด้อจ้ะ
พี่น้อง FC แอดมินอยู่ในความสงบเลยบัดนี้
แล้วเลขสุดีสิออกอีหลีบ่ ผู้ว่าออกอีหลีจ้ะ
เลขทูบนี่บ่ละ
789
เออ789เขียนเขียน
789
เขียนลงข้างล่างเลยลูก
ออกอีหลี789พี่น้อง
หลังจากได้น้ำแดงปูเผยปากออกมาแล้วเนาะจ้ะ
789นะครับ
เขียนไว้นำเด้อพี่น้อง
789เด้อเลขปูเลขยาค่ะ
บอก
ส่วนเลขถูกก็คือ
น้องออกอีหลีว่าซั่น
622
622 922
หักปีนหัว
อันทั่วประเทศแล้วเนาะบานนี้
ปากกามันใหญ่จ้ะก็เลย
โอ้ปากกามันใหญ่บ่ลูกเอาบ่เป็นหยังตัวเลขใหญ่เอาไว้อันก็หน้าตาก่อนตาบ่ดี
789นะครับ
หมุนมาน้ำลูก
มา แม่ลาเขียนคำว่าทูบไปหัน
ทูบกับปู
อีหลาเขียนทูบเป็นบ่ลูก เขียนคำว่าทูบ
เขียนคำว่าทูบไว้ข้างหน้า622เหรอลูก
ทั้งหน้าทั้งหน้าลูก
เออนั่นแหละ
ล่ะ
ใช่แล้ว
ทอทง
ท่อทงจ้า
เขียนบ่เป็น
ทอทงสระอู
ครับโอเค
อืม
ปอปลา
เออหันมาเลยทีนี้
ขีดละไว้ในลูกขีดละไว้กับอัน จ้า
โอเค
เออนั่นละ
เก่ง
กินแล้ว
ทูบ622 922
789นี่786นี่เป็น
เอานิ่งๆก่อนเด้อลูกนิ่งๆก่อน
เป็นเลขปูญา
แคบ
ปู่ย่าว่าจังใดก่ออีหล่ะ
ปู่ย่าบอกว่า ถ้าได้น้ำแดงแล้วปู่สิให้อีหลี
ถือตรงมาเที่ยงบ่ลูก
ใส่ละ ใส่ละลูกตัวอีหลีที่ปู่บอก
จ้ะ
ตัวอีหลีตัวใด
ตัว
สี่สี่ดูลูก
622เลขถูกแต่อันนี้ปู่ให้จ้ะ
อืม
แต่ยายังไม่ให้
โอ้
มีแต่ปูให้
อันนี้ปูให้
มาเอามือล้างติลูกย่าน่ะ
จ้ะ
เอาหมุน
ย่าว่าท่านพ่อหมุนมา
ปูกับย่านี่คนละอย่างคนละโต
หมุนฉลากมาทางนี้รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
ย่าบอกว่าย่าสิให้วันอื่น
โอ้ยโทรศัพท์จะล่วง
ให้เดือนกุมภาพันธ์ย่าว่า
โอ้สิให้เงิน
โอ้ ย่าใจเดือนกุมภาพันธ์
จ้ะย่าว่าให้ตอนนี้พ่อปู่บอกแล้วว่าให้บอก
ปูบอกแล้วบ่ให้บอกอีก
โอ้
ตัวใดก็เลขปูล่ะ
เลขปู่7 7 8 9
789ตัวใดก็ปูว่าสิให้มันออกอยู่เลยลูก
ตัว789หรือ622
สองตัวนี่มันบ่ลูก
ค่ะ